สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ซอยถาวร ซอยเหนือสุดของบ้านธาตุนะครับ จะพาไป ชมบรรยากาศที่บ้านธาตุจากซอยถาวร จากเหนือแล้วก็ไปที่ซอยกลางนะตามเส้นทาง แล้วก็ไปถึงซอยใต้สุดคือ ซอยเจริญสุขนะครับ ตอนนี้มาดูภาพ จาก Google Map ภาพสามมิตินะครับ นะฮะอันนี้จาก เหนือ ไปใต้นะครับ เริ่มตรง ตรงนี้สามแยกไฟแดงบ้านธาตุนะครับ นะฮะ ลงใต้ไป อันนี้ภาพสามมิติจาก Google นะครับ Google Map นะเส้นทางเริ่มจากปากซอยถาวร แล้วก็ไปทะลุซอยกลาง ไปเรื่อยๆนะไปจนถึง หลังวัดพระธาตุ นะฮะหลังวัดพระธาตุก็ไป ต่อไปอีกไปจนถึง ซอยเจ๊กหล่อซอย ซอยพระธาตุร่มเย็นนะฮะแล้วก็ไปตามถนน ร่วมใจแล้วก็ไป เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเจริญสุขนะครับไปตรงอนามัยนะครับตรงนี้สแกน ภาพจอมาจนถึงสะพานตรง ร้านรวมโชคนะฮะ อันนี้หมุนไปทาง จากใต้ไปเหนือนะครับนี่ฮะจากสะพานไป ไปร้านรวมโชคแล้วก็ไป ตรง เส้นทางตรง ที่เราสิ้นสุดขามานะฮะตรงอนามัย นะครับ ไปดูบรรยากาศจริงจาก จากซอยถาวรนะฮะตรงนี้ซอยถาวร ข้างหน้าซอยกลางนะครับเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกลาง จากนี้ไปมุ่งลงทิศใต้นะครับนี่คือซอยกลางนะครับ ซอยด้านซ้ายคือถนนด้านซ้ายคือถนนเลยเชียงคานถนนด้านขวาคือถนนร่วมใจนะครับ ตรงนี้ซอยกลาง มาเก็บบรรยากาศกัน มาอยู่ที่บ้านธาตุประมาณปีนิดๆนะครับ ยัง ไปไม่ทุกซอยนะครับตรงนี้ตัดกับถนน ซอยโชคชัยนะครับหรือซอยวัดป่า พัฒนารามนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ วางผังเมืองค่อนข้างดีนะครับบ้านธาตุ มีซอยทั้งหมดเก้าซอยนะครับ แล้วก็ถนน ตรงกลางด้านซ้ายด้านขวานะครับด้านซ้ายก็ถนนเลยเชียงคานด้านขวาก็ถนนร่วมใจตรงนี้เป็นถนนกลางหมู่บ้านนะครับ บ้านเรือนก็จะมีทั้งแบบ ดั้งเดิมแล้วก็มีแบบโมเดิร์นเข้ามา บ้างนะครับมีโมเดิร์นทรงโมเดิร์นมีให้เห็นบ้างนะครับ ตรงนี้ ตัดกับซอยนำโชคนะครับ เนี่ยซอยนำโชค นะมองไปทางด้านถนนเลยเชียงคาน นะเราไปต่อซอยกลางหมู่บ้านไปต่อเรื่อยๆนะฮะดูเห็น ทรงโมเดิร์นนะครับบ้านด้านขวามือ จะมีแบบบ้านไม้บ้าน ปูนนะครับ คละเคล้ากันไป นี่ฮะมีบ้านไม้ ถ้าบ้านเรือนแบบก็คล้ายๆกับ เชียงคานนะครับ ข้างหน้านี้ตัดกับซอยสิริมงคลนะฮะซอยด้านเหนือของวัดพระธาตุนะครับ นะเราจะ ไปต่อนะไปซอยตรงนี้จะเป็นซอยที่อยู่ข้างหลังวัดพระธาตุนะครับ อันนี้คือซอยหลังวัดพระธาตุ ถนนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังมีน้ำขัง ซอยข้างหน้า เป็นซอยอุดมทรัพย์นะครับ อันนี้เป็นซอยที่อยู่ด้านทิศใต้ของวัดพระธาตุนะครับ เราจะไปซอยกลางต่อนะฮะซอยตรงนี้ก็จะ ตรงกับประตูด้านทิศใต้ของวัดพระธาตุนะครับ ไปต่อ ข้างหน้า จะตัดกับ ซอย ทรัพย์เจริญหรือซอยเจ๊กหล่อนะครับ หรือ เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือซอยพระธาตุร่มเย็นนะครับ เนี่ย มาด้านซ้าย ด้านขวานะครับมาทางด้านขวานี่ฮะทรงบ้านทรง ดั้งเดิมนะครับหลังนี้ เนี่ยซอยตรงนี้เรียกซอยพระธาตุร่มเย็นนะครับ เรามาทางด้านขวาจะไปทะลุกับเส้นทาง ถนนร่วมใจนะครับ นี่มาถึงถนนร่วมใจเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปทางด้านทิศใต้ต่อนะฮะในป้ายถนน พระธาตุร่มเย็นนะครับ ถนนร่วมใจ ด้านซ้ายจะเป็น ซอยท่าศาลานะฮะ ด้านซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้ ตอนนี้อยู่บนถนนร่วมใจอยู่นะครับ ซอยข้างหน้า เป็นซอยสามัคคีนะครับด้านซ้ายเราจะยังตรงไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงซอยใต้สุดนะครับเป็น ซอยเจริญสุขนะครับเราเลี้ยวเข้าซอยเจริญสุขนะครับ ซึ่ง ท้ายซอยที่ตรงถนน เลยเชียงคานก็จะมีอนามัยบ้านธาตุนะครับ อยู่ตรงปลายซอยนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศบ้านเรือน ซอย เจริญสุขซอยใต้สุดนะครับ มีทั้งหมดเก้าซอย ข้างหน้าก็จะเป็นถนน เลยเชียงคานนะครับ ช่วงนี้จะอยู่ ห่างจากเชียงคานยี่สิบเอ็ดกิโลยี่สิบกิโลนะฮะช่วงนี้จะเป็นยี่สิบเอ็ดกิโลถึงเชียงคานนะครับ ข้างหน้าก็จะมีหลักกิโลยี่สิบเอ็ดกิโลถึงเชียงคานนะครับ ถึง ปากซอยนะครับถนนเลยเชียงคานนะฮะ เลี้ยวซ้ายเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นเหนือนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น อนามัยบ้านธาตุนะครับ ขามาเราจะจบตรงนี้นะครับ ตรงอนามัย ต่อไปจะเป็นขากลับ อันนี้ขากลับแล้วนะครับ มาดูเส้นทางนะครับ จาก อนามัยซิกแซกซิกแซกไปจนถึง สามแยกไฟแดงบ้านธาตุนะครับ นะฮะ จากตรงนี้ไปเข้าถอยซอยท่าศาลา แล้วก็มาซอยเจ๊กหล่อ ออกซอยเจ๊กหล่อมาถนน เลยเชียงคานนะครับ นะดูตั้งแต่สะพาน จากบ้านโป่งไปนะครับ ตามเส้นทางสีน้ำเงินคือเส้นทางการเดินทางขากลับนะครับ ไปแวะเข้าซอย ด้านเหนือวัดคือซอยสิริมงคล แล้วก็ไปถนนร่วมใจ แล้วก็ แวะเข้าซอยโชคชัย ซอยวัดป่าพัฒนาราม แล้วก็ออกถนนเลยเชียงคานไปจนถึง สามแยกบ้านธาตุนะครับ แล้วก็ สิ้นสุดการเดินทางของคลิปนี้ ที่สามแยกไฟแดงบ้านธาตุนะครับ ครับ อันนี้คือดูภาพสามมิติจาก Google Map นะฮะ แล้วก็เส้นทางในการเดินทางของคลิปนี้ อันนี้ขากลับนะครับ นะ ไปจนถึง สามแยกไฟแดงบ้านธาตุข้างบนนะครับ สามแยกไฟแดงบ้านธาตุข้างบน ตรงนี้คือบรรยากาศสามแยกไฟแดงบ้านธาตุ ครับ ดูแผนที่แล้วมาดู บรรยากาศการเดินทาง จริงๆครับ อันนี้ วิ่งมาตามถนน เลยเชียงคานนะครับ ขึ้นเหนือไป นี่หลักกิโลเมตร บอกว่าเชียงคานอีก ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ตรงนี้จะอยู่ปาก ซอยสามัคคีนะครับ ด้านซ้ายเป็นทางแวะเข้าไปซอยสามัคคีนะครับ เราจะตรงไป ด้านซ้ายเป็น ซอยท่าศาลานะครับ เราจะเลี้ยวเข้า ซอยท่าศาลานะครับ คลิปนี้เป็นคลิป เก็บทุกซอย แล้วก็ซอยกลางมากที่สุดนะฮะ แล้วยังมีบางซอยที่ยังไม่เคยไป เดี๋ยว ที่เหลือจะเป็นคลิปหน้าจะเก็บ ซอยที่ยังไม่เคยไปอยู่อีก ซอยไขว้นะฮะ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ตรงนี้ซอยท่าศาลามาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นซอยตัด ซอยกลางนะตัดซ้ายขวานะครับเราจะตรงไปไป ที่ถนน ร่วมใจข้างหน้านะครับ ตรงนี้ให้สังเกตด้านขวามือนะครับจะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ นี่ฮะทรงโมเดิร์น ครับไปเรื่อยๆไปข้างหน้าจะเป็นถนนร่วมใจนะครับ เราจะเลี้ยวขวาขึ้นเหนือนะครับ ข้างหน้าโน้นถ้าตรงไปจะไปที่แม่น้ำเลยนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวขวาขึ้นเหนือ ตามถนนร่วมใจ นะแล้วเราจะเลี้ยวขวาเข้าถนน พระธาตุร่มเย็นหรือ ซอยทรัพย์เจริญหรือซอยเจ๊กหล่อนะครับอันนี้ซอยเจ๊กหล่อแล้วนะครับ ในตรงนี้เป็นตัดกับถนน กลางนะฮะซ้ายขวาจะไปถนนกลางหมู่บ้านนะครับเราจะตรงไปซอยเจ๊กหล่อ ตรงไปก็จะไปทะลุกับ ถนนใหญ่ เลยเชียงคานนะครับ ซอยเจ๊กหล่อที่บันทึกภาพเมื่อวันที่ สิบ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันที่ สิบเจ็ด ยังไม่ได้ปิดซอยทองหล่อนะฮะตอนเย็นๆวันที่ สิบเจ็ด จะรู้สึกว่าจะปิด ซอยทองหล่อ ซอยเจ๊กหล่อทันทีนะฮะเนื่องจากโควิดระบาดแล้วก็ซอยนี้ทั้งซอยจะโดน ปิดนะฮะห้ามสัญจร มี ติดโควิดประมาณเกือบร้อยนะฮะ หรือร้อยเศษๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีบรรยากาศ ที่ปากซอย เจ๊กหล่อปิดนะครับ รอชมคลิปหน้านะครับ ตอนนี้มาถึงถนน เลยเชียงคานนะครับเราจะ ซ้ายนะฮะนี่เจ๊กหล่อ ขึ้นเหนือไปตามถนนเลยเชียงคานนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นซอย ที่อยู่ ทิศใต้ของวัดพระธาตุซอยอุดมทรัพย์นะครับ แล้วก็เป็น วัดพระธาตุนะครับ เรา จะเลี้ยวซ้ายเข้า ซอยทางด้านทิศเหนือของวัดพระธาตุนะครับซอยสิริมงคลนะครับ ไปดูบรรยากาศนี่ครับป้ายชื่อกำแพงวัดนะฮะมี ป้ายชื่อที่ผู้ที่บริจาคสร้างกำแพงนะฮะ นามสกุล วงลา ที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือซอยสิริมงคล ยังบ้านไม้สองชั้นยังเยอะอยู่นะครับ แล้วก็มีทรงโมเดิร์นด้าน ชั้นล่างนะฮะมีตกแต่งทรงโมเดิร์น ปะปนกัน อ่าเนี่ยทรงโมเดิร์น เนี่ยข้างหน้ามาถึง ตัดกับถนนร่วมใจนะครับเราจะเลี้ยวขวาขึ้นเหนือนะครับ ไปตามถนนร่วมใจ เลี้ยวขวาขึ้นเหนือ ด้านขวามือจะผ่านซอย นำโชคนะครับอันนี้ซอยนำโชคด้านขวามือ ข้างหน้าจะเป็นซอย โชคชัยหรือซอยวัดป่าพัฒนารามนะครับ เราจะเลี้ยวขวาตัดเข้าซอย นะฮะเราเลี้ยวขวาเข้ามาตัดเข้าซอยโชคชัยนะครับ นี่ฮะนี่คือถนนกลางหมู่บ้านนะฮะซ้ายขวา เราจะตรงไป ไปทะลุ เส้นทาง เลยเชียงคานนะครับ ด้านขวามือมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำอิง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เคยมาซื้อ มาอุดหนุนอยู่ นะฮะมาทะลุถนนเลยเชียงคานแล้วนะครับ ตรงนี้ ข้างหน้าเป็นถนนเลยเชียงคานเส้นทางหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้ป้ายไปวัดป่าพัฒนารามนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นเหนือนะครับ ไปตามถนนเลยเชียงคานนะครับ อาคารสีแดงด้านขวามือก็คือ มารวยจักรยานมารวยนะครับ แล้วร้านขายทาส ถัดมานะด้านขวามือ ขายทาสขาย สาร พระภูมิ ตรงโค้งนะครับ ตรงโค้งจะมีหลักกิโล บอกว่า อีก ยี่สิบ กิโลถึงเชียงคานนะฮะ ตรงนี้ถัดไปก็เป็นไปรษณีย์ด้านซ้ายมือนะฮะ ไปรษณีย์ไทย เรายังตรงไปเรื่อยๆไปจนถึง สามแยกไฟแดงบ้านธาตุนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามห้วยพอดนะฮะ ไหลจากขวาไปซ้ายนะฮะ ไปลง แม่น้ำเลยตรงวัดป่าพัฒนารามนะครับนะฮะ ด้านขวามือจะเป็นตลาด สามแยกไฟแดงบ้านธาตุนะครับ ปั๊มน้ำมันแล้วก็ตลาด นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสนะครับ ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิ้นสุดการเดินทางไว้ที่ ตรง สามแยกไฟแดงบ้านธาตุนะครับ